สวัสดีค่ะ เปมิกาแสงระวีค่ะ นี่คืออาชีพเดิมของดิฉันค่ะ ก็คือเป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้าก่อนที่จะมาเจอหลินจือรากและดอกของบริษัทฮาดีนะคะ ดิฉันก็เย็บผ้าแล้วก็นั่งอยู่กับบ้านก็โชคดีค่ะ ที่ได้มาเจอหลินจือรากและดอก6สายพันธุ์ของบริษัทฮาดี เข้าไปศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ทำควบคู่กับอาชีพเดิม โดยการแบ่งเวลาจาก การเย็บผ้าส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปบอกกล่าวเรื่องราวดีๆของหลินจือค่ะ ส่วนมากนะคะ ลูกค้าก็จะมาจากญาติพี่น้องจากเพื่อนที่เราสนิทก่อน แล้วก็เริ่มขยายแล้วทุกคนที่ได้ทานหลินจือก็สุขภาพดีขึ้นดีขึ้นสำหรับอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าดิฉันก็ได้ทำควบคู่กันไปกับธุรกิจฮาดีนะคะ โดยการแบ่งเวลานะคะ แล้วก็ไม่เสียลูกค้าค่ะ เพราะส่วนมากลูกค้าก็จะมา นั่งรอผ้าก็ได้คุยเรื่องราวของสุขภาพไปด้วย ลูกค้าก็ได้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ เหมือนเขาเรียกว่า ยิงนกทีเดียวได้นกสองตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเรานั่งเย็บผ้าอยู่ แล้วก็สามารถคุยเรื่องราวสุขภาพ ลูกค้าที่มานั่งรอผ้าก็ เป็นลูกค้าที่ส่วนมากสุขภาพแย่ แล้วก็เมื่อได้ แนะนำสินค้าดีๆ ได้แนะนำหลินจือให้ลูกค้า ได้ทานทุกคนก็สุขภาพดีขึ้นค่ะ ค่ะ ก็ดิฉันหวังว่านะคะสำหรับลูกค้าหรือสำหรับคนที่ เป็นอาชีพเย็บผ้าเหมือนดิฉันนะคะ สามารถที่จะทำควบคู่กันได้กับ อาชีพเดิมๆของตัวเอง โดยการแค่เราแบ่งเวลาค่ะมาศึกษาเรียนรู้ แล้วก็แบ่งเวลาไป ประชุมนิดๆหน่อยๆ เพื่อที่จะเราได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ แล้วก็ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ ตัวสินค้าอย่างมั่นใจขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ได้รู้จักหลินจือรากและดอก6สายพันธุ์ของบริษัทฮาดีเป็นพ่อคุณสุธรรมศรีการซึ่งท่านป่วยเป็นโรคหอบหืดถุงลมโป่งพองแล้วก็เชื้อราที่ปลายปอด ท่านทานหลินจือมาสักระยะหนึ่งอาการ ที่เป็นก็ดีขึ้นค่ะสำหรับดิฉันเองก็ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้เรื่องธุรกิจนะคะแล้วก็มีความประทับใจในหลายๆเรื่องเมื่อเข้ามา อันดับแรกที่เกิดความประทับใจก็คือบริษัทของเราเป็นบริษัทที่เหมือนพี่กับน้องเหมือนในครอบครัวนะคะแล้วที่สำคัญก็คือ บริษัทมีตัวช่วยด้วยการสัมมนาดิฉันประทับใจมากๆตอนที่ไปสัมมนาที่ เขาศกค่ะซึ่งตอนนั้น จริงๆแล้วไม่ได้รู้เรื่องธุรกิจเลยนะคะแล้วก็ได้เกิด การเรียนรู้ ได้รู้เรื่องราวของธุรกิจเครือข่ายเกิดความประทับใจแล้วก็อยากทำเป็นธุรกิจแบบจริงจังซึ่ง ก็ได้ประสบความสำเร็จในวันนี้ค่ะ จริงๆแล้วก็อยากพูดเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเครือข่ายนิดนึงนะคะเพราะว่าด้วยส่วนตัวแล้วก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเครือข่ายเลยนะคะแล้วก็เมื่อได้เข้ามารู้จักธุรกิจเครือข่ายด้วยบริษัทฮาดีก็ได้มีเพื่อนซึ่งหวังดีกับเรามากๆเลยนะคะก็ได้ชวนไป ให้ตัวเองได้เฟค่ะก็ได้ไปทำธุรกิจเครือข่ายกับบริษัทอีกบริษัทหนึ่งซึ่ง เมื่อไปได้เห็นบริษัทของเขานะคะก็เกิดความ โลภหรือเกิดความอยากได้ขึ้นมาค่ะ เขามีภาพสวยงามแต่ของเราจริงๆแล้วก็เป็นครอบครัวซึ่ง ทำได้ด้วย ความจริงอะค่ะแต่ที่ได้ไปเห็น เป็นภาพที่สวยงามมากๆตัวเองก็เลยเฝไปแล้วก็ไปทำธุรกิจเครือข่ายกับบริษัทอีกบริษัทหนึ่งซึ่ง เมื่อได้เข้าไป ความเป็นจริงกับที่เห็นมันไม่เหมือนกันนะคะมีหลายๆคนคงได้เคยเผลอไปซึ่งในนี้ดิฉันคิดว่าก็คงจะมีค่ะที่ได้ทำธุรกิจเครือข่ายกับบริษัทอื่นๆแต่ความสำเร็จจริงๆแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นนะคะความเป็นจริงแล้วจากก่อนหน้านี้ดิฉันไม่เคยมีหนี้สินนะคะเมื่อได้เข้าไปทำธุรกิจเครือข่ายกับบริษัทอีกบริษัทหนึ่งทำให้ดิฉันมีหนี้สินเยอะแยะมากมายนะคะแล้วเลย ความเป็นจริงแล้ว มันเดินต่อไม่ได้อะค่ะดิฉันก็เลยต้องกลับมาอยู่ณที่เดิมนะคะมาทำอาชีพเดิมๆคราวนี้ ก็ได้มีทีมงานซึ่งสายงานใต้ล่างของดิฉันนะคะ ที่ได้ทำหลินจือรากและดอก6สายพันธุ์ของบริษัทฮาดีก่อนหน้านี้สายงานเขาเริ่มเดินต่อ คราวนี้ แล้วก็ได้โทรมาหาดิฉันทุกวันทุกวันว่ามีคะแนนเพิ่มขึ้นมีผู้ป่วยเยอะขึ้นมีคนทำงานเพิ่มขึ้นดิฉันก็เลยได้กลับมาเนี่ยค่ะเป็นความประทับใจอีกแบบอีกอย่างหนึ่งของบริษัทค่ะเพราะว่า ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนหรือเป็นอย่างไรกลับมาบริษัทยังต้อนรับเหมือนเดิมนะคะและเนี่ยที่ได้เกิดความประทับใจก็คือ เมื่อกลับมาความอบอุ่นยังอยู่เหมือนเดิมเนี่ยค่ะ เมื่อเกิดความมั่นใจมากขึ้นเลยทุ่มเทศึกษาเรียนรู้จนประสบความสำเร็จในวันนี้ค่ะกับความสำเร็จในวันนี้อยากขอบคุณบริษัท ค่ะที่ได้นำสินค้าดีๆออกมาให้ทุกคนได้ทานและก็มีสุขภาพดีขึ้น ที่สำคัญก็คือต้องขอบคุณผู้แนะนำค่ะอาจารย์จารีขุนทองซึ่งได้นำหลินจือออกไปให้พ่อได้ทานและพ่อมีอาการดีขึ้นทุกๆคนที่ได้ทานหลินจือรากและดอกหกสายพันธุ์นะคะทุกคนก็มีอาการดีขึ้น เลยเกิดความศรัทธาที่สำคัญวันนี้ทำให้ดิฉันมีอาชีพซึ่ง ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้ว่าอาชีพแบบนี้มีด้วยเหรอนะคะแล้ว ทุกวันที่25เราก็มีโบนัสเข้ากระเป๋าสำหรับโบนัสในแต่ละเดือนเป็นหลักหลายหมื่นเลยค่ะทำให้ชีวิตดิฉัน มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากที่ไม่เคยรู้รถไม่เคยขับรถเป็นตอนนี้ก็มีรถขับมีบ้านอยู่นะคะแล้วทราบว่า สมาชิกท่านอื่นๆที่ได้เดินมาก่อนหน้านี้มีโบนัสเดือนละ6หลัก นะคะแล้วที่สำคัญก็คืออยากให้ สมาชิกที่เพิ่งมาในวันนี้ค่ะลองมองดูเครือข่ายแล้วก็เมื่อมาแล้วอยากฉวยโอกาสตรงนี้ค่ะมาเรียนรู้ธุรกิจฮาดีซึ่งสินค้าเราดีแน่นอนค่ะ และที่สำคัญก็คือแผนการตลาดทำได้ง่ายทำได้จริง ค่ะดิฉันมั่นใจว่าทุกๆคนที่มาในวันนี้นะคะ ทุกคนทำแล้วประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะไม่ว่าคุณจะมาจากอาชีพอะไรนะคะให้มองอาชีพหรือให้มองธุรกิจเครือข่ายของบริษัทฮาดีเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งค่ะแล้วก็ คุณในวันนี้ดิฉันประสบความสำเร็จได้ทุกคนก็ทำได้และก็ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ